สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ หนูอยู่นี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพัดแล้วก็อยู่กับคุณยีนนะครับใน
ค่ะ
อี พี ที่สองเราจะมาพูดถึงการเตรียมเอกสารอย่างมือโปรแค่ได้ฟังชื่อมือไม่โปรเหรอคะ
ถ้ามือไม่โปรทำไงคะ คิดไม่ทันเลยขอโทษค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลธรรมดาก่อน
ร้านค้าที่เป็นบุคคลธรรมดาก็คือเป็นร้านค้าทั่วไปเนี่ยแหละค่ะที่แบบไม่ได้จดทะเบียนบริษั
สมมติพัดจะเปิดร้านขนมจีนให้แม่อ่ะหนูก็เป็นบุคคลธรรมดา
ท ใช่ เอกสารของร้านบุคคลธรรมดามีอยู่สองอย่างแค่นั้นค่ะไม่มีอะไรยากเลยอันแรกบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนอย่างที่สองสำเนาบัญชีธนาคารฉันอยากรู้ว่าตัวตนของคุณคือใครเปิดร้านแล้วต้องโอนเงินไปที่ไหน
คือใคร อ๋อเริ่มต้นจากที่สำเนาบัตรประชาชนดีกว่าครับ
ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนธรรมดาหน้าหลังหนึ่งแผ่นแต่ที่สำคัญคือต้องชัดเจนระบุได้ว่าคนเนี้ยคือใครสีจะขาวจะดำอะไรก็ได้หมดเลยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือต้องเซ็นสำเนาถูกต้องค่ะ
อืม อ่า แล้วอย่าลืมนะครับสำคัญคุณจะชัดแค่ไหนแต่ถ้าไม่เซ็นคุณแม่
ไม่ได
ไม่ได้เพราะเราต้องยืนยัน้ตัวตนด้วยว่ามันเป็นของเราจริงๆมีลายเซ็นเราจริง
้ ไม่ได อืม ถ้าในกรณีที่บัตรประชาชนไม่ช้าเราแล้วไปทำถลอกอะไรมาทำยังไงมันจะมีแบ่งเป็นสองอย่างค่ะทำได้สองอย่างก็คือถ่ายสำเนาบัตรประชาชนที่ไม่ชัดนั่นแหละแนบเอกสารรูปตัวจริงของเราเนี่ยไปด้วยเลยถ้าตัวหนังสือไม่ชัดทำยังไงแนบเอกสารอื่นเพิ่มเติมได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตใบขับขี่หรือว่าบัตรข้าราชการต่างๆถ่ายเอกสารคู่กับบัตรประชาชนที่ไม่ชัดของเราได้เลย
ๆอืม สมมติแบบใช่ อ่า อ๋อ อ๋อ มาถึงเรื่องเงินเรื่องทอง
เป็นเรื่องสำคัญ
สำเนาหน้าบุ๊กแบงค์หรือแบบบัญชีธนาคาร
ใช่ค่ะ ใช่มีอยู่สองธนาคารที่เตรียมได้นะคะก็คือธนาคารกสิกรไทยกับธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็ถ่ายสำเนาหน้าแรกปกติอะค่ะที่เห็นตัวเลขบัญชีชัดเจนชื่อเราชัดเจนผู้รับเงินโนต้องตรงกับชื่อเจ้าของร้านถามว่าจำเป็นต้องเซ็นไหมก็เซ็นก็ดีแต่ว่าถ้าไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรค่ะสำเนาเนี่ยไม่เป็น
อืม อืม
paper ได้ไหมไม่สแกนเป็นไฟล์ได้ไหมได้ค่ะ
อ๋อ ได้ไหม
mobile banking ได้ค่ะ
คุณพี่
กสิกรไทยและกรุงศรีอยุธยาเลยเปิดมาขึ้นมาเจอเลขบัญชีเจอชื่อเราแคปแล้วก็ส่งมาได้เหมือนกันแต่ว่าบัญชีค่ะต้องเป็นบัญชีที่เป็นออมทรัพย์ห้ามเป็นฝากประจำบัญชีต้องมีรายการเคลื่อนไหวแต่ว่าถ้าถามว่าเปิดบัญชีขึ้นมาเฉพาะ
อ๋อ อ๋อ
Grab เท่านั้นยังไม่มีรายการเคลื่อนไหวเลยทำได้ไหมทำได้ค่ะ
อืม ค่ะ ง่ายมากๆเลยง่ายจริงๆนะครับทีนี้ครับนอกจากบุคคลธรรมดาแล้วเดี๋ยว
อืม
อี พี หน้าเราจะมาคุยกันว่าอีกประเภทหนึ่ง
ได้ นิติบุคคลค่ะ
นิติบุคคล
อันนี้ก็เพิ่มเอกสารขึ้นมานิดหน่อย
อ่า สุดท้ายก่อนจากกันไปมาทวนกันอีกรอบหนึ่งสำหรับบุคคลธรรมดาแต่ถึงแม้หน้าจะสวยเป็นพิเศษ
อ๋อ
<laughs> สำหรับบุคคลธรรมดานะครับพ่อแม่พี่น้องร้านค้าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่นิติบุคคลมีสองอย่างที่ต้องสำคัญเอกสารหนึ่งก็คือสำเนาบัตรประชาชน
สองอย่าง สำเนาบัญชีธนาคารนะคะ
แล้วเราก็ส่งรวมกันเซ็นมา
<laughs> เรียบร้อยค่ะแค่นี้สองอย่างง่ายมาก
เรียบร้อย ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา GrabFood ได้วันนี้ขอบ่คุณพี่ยีนมากนิติบุคคล
ใช
อี พี หน้าห้ามพลาดสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี